มือถือของคุณสามารถรับข้อความเตือนภัยฉุกเฉินได้แม้ไม่มีอินเทอร์เน็ต ผ่านระบบที่เรียกว่า Cell Broadcast ระบบนี้คือการกระจายข้อความจากเครือข่ายมือถือไปยังคนในพื้นที่เสี่ยงโดยไม่ต้องรู้เบอร์โทรศัพท์ วันนี้ฐานเศรษฐกิจจะพาคุณเปิดใช้งาน Cell Broadcast ทั้งในโทรศัพท์ Android และ iOS เพื่อให้คุณไม่พลาดการเตือนภัยสำคัญในอนาคต การเปิดใช้งานสำหรับ Android วิธีเปิดใช้งานแจ้งเตือนเหตุฉุกเฉินบนมือถือ Android ที่ติดตั้งเวอร์ชัน 12 ขึ้นไป เข้าไปที่การตั้งค่า ความปลอดภัยและเหตุฉุกเฉิน การแจ้งเตือนฉุกเฉินไร้สาย อนุญาตการแจ้งเตือน หากยังไม่ได้เปิดการแจ้งเตือนทดสอบ ให้เปิดการใช้งาน สำหรับวิธีเปิดใช้การแจ้งเตือนเหตุฉุกเฉิน บนมือถือ iPhone ที่ติดตั้ง iOS 18 ขึ้นไป โดยจะไม่รองรับ iPhone X หรือที่เก่ากว่า เข้าไปที่การตั้งค่า การแจ้งเตือน เปิด Amber Alert เปิดข้อความแจ้งเตือนฉุกเฉิน
ถ้าชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามทุกช่องทางของฐานเศรษฐกิจด้วยนะคะ